วัสดีค่ะ กระตุกไหม สวัสดีค่ะ นกนะคะ นกนะคะ อายุ สามสิบห้า ปีค่ะ เป็นคุณแม่เลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านนะคะ วันนี้ก็จะมาไลฟ์นะคะ บอกเล่าเรื่องราวนะคะ กับแอปพลิเคชันนะคะ แอปช้อปปิ้งนะคะ ที่สามารถสร้างรายได้นะคะ ให้กับทุกๆคนได้นะคะ ใครที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ ก็สามารถที่จะสร้างรายได้กับแอป แอปช้อปปิ้งอันนี้ได้เลยนะคะ เพื่อนๆ ก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์ในเพจของตัวเองสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่นกก็จะแบบว่าลงคลิปนะคะ ที่เป็นแบบอัดวิดีโอ แล้วก็ลงโพสต์อะไรต่างๆนะคะ ทั้ง TikTok Story อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ทำเรื่อยๆนะคะ วันนี้นกมาแบบว่าเล่าเรื่องราวแบบไม่ได้ยาวมากนะคะ ก็ เอ่ออยากที่จะแบบแบ่งปันนะคะ แล้วก็บอกโอกาสดีๆนะคะ ให้กับเพื่อนๆนะคะ เผื่อใครนะคะที่ได้เข้ามานะคะ ดูไลฟ์ของนกนะคะ หรือว่าดูย้อนหลังนะคะ ก็เอ่อถ้าเห็นโอกาสนะ แล้วก็อยากที่จะมีรายได้นะคะ กับแอปพลิเคชันนี้ก็สามารถที่จะ ทักแชทหรือว่าแอดไลน์นะคะ หรือว่าคอมเมนต์ใต้โพสต์นะคะ ไว้ได้เลยนะคะ นกก็จะรีบนะคะ เขาเรียกนะ ให้รายละเอียดให้กับทุกๆคนนะคะ ก็สวัสดีนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาดูนะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่มาดูย้อนหลังด้วยนะคะ วันนี้ก็มีความตั้งใจนะคะ ที่จะมาเล่าเรื่องราวนะคะ ในการที่แบบนกอะได้มาทำแอปพลิเคชันนะคะ แอปช้อปปิ้งนะคะ ชื่อว่าแอป ดรอปริช นะคะ แล้วก็มีรายได้ได้นะคะ แล้วก็ อยากที่จะบอกต่อให้กับเพื่อนๆที่อยากจะมีรายได้นะคะ ที่ว่า ถ้าเพื่อนๆน่ะเห็นโอกาสแล้วได้มาเรียนรู้นะคะ กับ คือได้มาเรียนรู้เหมือนเรานะคะ ได้มาเรียนรู้กับเจ้าของระบบนะคะ โดยตรงเลยนะคะ ผ่านออนไลน์นะคะ เขาก็จะ เขาคนนั้นน่ะ ก็จะมีความรู้นะคะ สามารถที่จะเอาเทคนิคนะคะ จากเจ้าของระบบอะไปสร้างรายได้ได้เหมือนที่นกมีรายได้กับที่นี่ แล้วก็เพื่อนๆแบบหลักหมื่นหลักแสนคนที่เข้ามาทำในแอปพลิเคชันเนี้ย ที่มีรายได้แบบนี้นะคะ เอ่อ ที่เนี้ยไม่มีอะไรซับซ้อนเลย แค่อัพโหลด เอ่อ เขาเรียกนะ โหลดแอปฟรีนะ โหลดแอปฟรี แล้วก็สมัครฟรีนะคะ แล้วก็เข้าไปเรียนก่อน เข้าเรียนก่อน แล้วก็พอเราเข้าใจนะคะว่าเราจะมีรายได้กับที่นี่ยังไงนะคะ แล้วก็ทำยังไงถึงมีรายได้ เขาจะมีบอกเลยนะคะ พอดูจบเข้าใจ คลิปคลิปเดียวอะสามารถที่จะสร้างรายได้ได้เลยหลังจากที่เราดูจบนะคะ ก็จะจะมีเจ้าของบริษัทนะคะ ชื่อคุณกุมภานะคะ จบแค่มหนึ่งเองทุกคนเป็นคนร้อยเอ็ดอ่าเขามีประสบการณ์ในการทำออนไลน์อ่ะมาประมาณเจ็ดปีแล้ว แล้วก็ สร้างนะคะรายได้นะคะแบบโอ้โห สี่ สี่ร้อยล้านนะในปีแรกในการทำแอปพลิเคชันอันเนี้ยนะคะ ก็เป็นคนที่แบบมี mindset ที่ดีนะคะ แล้วก็สอนทุกอย่างทั้งความคิดนักธุรกิจนะคะ แล้วก็การใช้ชีวิตการใช้เงินนะคะ ต้องใช้ยังไงเนาะ อ่าก็จะเข้าเรื่องอย่างนี้ค่ะ นกอะได้มา มาเจอนะคะแอปพลิเคชันนะคะ ดรอปริช อะคือต้องบอกก่อนว่าแอปพลิเคชัน Droprich อะเป็นแอปนะคะแอปช้อปปิ้งนะคะสร้างรายได้หมวดสุขภาพและความงามนะคะเครื่องสำอางนะคะก็จะมีนะคะอยู่ประมาณแบบ ห้าสิบหกสิบ แบรนด์ในตอนนี้นะคะที่อยู่ในในระบบนะคะแล้วก็คุณกุมภาก็จะมีดีลนะคะกับเจ้าของแบรนด์นะคะเข้ามาอีกเรื่อยๆในอนาคตนะคะ เป็นเป็นแอปคล้ายๆกับว่าแอปช้อปปิ้งเนาะ เหมือน Shopee กับ Lazada เลย เอ่อง่ายๆเลยค่ะปกติอะเวลาเราช้อปปิ้งเอ่อ อะไรต่างๆอะเราก็ต้องเข้าแบบแอป Shopee หรือแอป Lazada นะคะแต่คือพอเวลาเราใช้ดีแล้วเราบอกต่ออะ เราไม่ได้ไม่ได้เงินไม่ได้รายได้นะแต่ถ้าเกิดเรามาทำในแอปพลิเคชัน Droprich อันเนี้ยนะคะพอเราใช้กินดีบอกต่ออะแล้วให้เพื่อนอะมาโหลดแอปนะคะเราอะก็จะมีส่วนแบ่งทางการตลาดเขาเรียกว่าเหมือนเป็นนายหน้านะคะนายหน้าเนี่ยคะที่ให้กับที่แนะนำให้เพื่อนมาโหลดแอปนะคะแล้วก็ผูกโค้ดกับเรานะพอเขาอะ ใช้ดีนะคะแล้วก็มาซื้อนะคะเราก็จะมีรายได้กับตรงนี้นะคะก็คล้ายๆเป็นแบบว่านายหน้านะคะนายหน้าออนไลน์เป็น Droprich เป็นแอปเป็น Affiliate Marketing นะคะทุกคน มันมีมานานแล้วอะค่ะคล้ายๆกับ Amazon น่ะที่เขาจะจะมีแบบส่วนแบ่งการตลาดให้กี่เปอร์เซ็นต์เวลาเราแชร์แชร์ลิงก์อะไรอย่างเงี้ยออกไปที่นี่ก็เหมือนกันแต่ที่นี่ให้เยอะ กำไรต่อชิ้นน่ะที่เขาให้อะค่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อชิ้นซึ่งนกอะเป็นตำแหน่ง บี โอ นะคะมีลิงก์เอาไว้สร้างรายได้ได้ตลอดชีพเลย นกไม่ไม่อะไรมากเลยนกอะซื้อสินค้ามากินสามชิ้นแล้วนกก็มีลิงก์ ลิงก์อันเนี้ยสามารถสร้างรายได้ให้นกอะถึงหกหลักแล้วตอนนี้ ไม่ได้ขายด้วยทุกคนก็เป็นการบอกต่อแนะนำเพื่อนๆว่าเออเราใช้สินค้าตัวนี้แล้วแบบ ผิวสิวฝ้าเราอะคือมันลดลงรูขุมขนกระชับแล้วผิวมันก็ผ่องผิวมันก็นุ่มอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆเขาก็อยากจะใช้ตามเราก็แค่บอกว่าเออเราไม่ได้ขายนะแล้วเพื่อนๆอยากอยากจะใช้ใช่ไหมนกใช้ตัวเนี้ยเพื่อนๆอะโหลดแอปแล้วก็ใส่ใส่โค้ดของนกไปเนี่ยก็จะได้คูปองอ่าโค้ดของนกอ่ะจะได้คูปองสามร้อย สามร้อยบาทฟรีทันทีเอาไปเป็นแบบส่วนลดนะคะในการแบบช้อปปิ้งคือพอเวลาช้อปปิ้งครั้งแรกอ่ะ ลูกค้าช็อปในราคาลูกค้าใช่ไหม ในครั้งถัดๆไปนะคะ จะได้ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งแอปคือลดฮวบเลยทั้งแอป ทุกแบรนด์สินค้าในแอปพลิเคชันนะคะ ไม่ว่าเขาจะมีดีลสินค้านะคะเข้ามานะคะ เราก็จะได้ส่วนส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกรายการเลยทุกคน เออ มันดีมากๆ เพราะว่าอย่างแบบถ้าเราไปซื้อที่อื่นน่ะ มันก็อาจจะลดนะ มันอาจจะลดน้อย แต่ที่เนี้ยลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันมากกว่า ห้าสิบ อะ เพราะว่า เอ่อ มันมีสินค้าที่แบบว่ามันเป็นเซตเนาะ แล้วก็มีแถมด้วย อย่างเช่น สามแถมเจ็ด สิบแถมสิบห้า อะไรอย่างเงี้ย คือมันมีแบบเยอะมากๆ ซึ่งเอามาเฉลี่ยต่อชิ้นแล้วอะ ไม่ถึง คือ คือลดเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน <laughs> เออ แล้วที่สำคัญน่ะ ถ้า ถ้าอยู่ในหมวดของการช็อปแล้ว เอ่อ ช็อปแล้วได้ส่วนลด อันเนี้ยก็จะแบบว้าวมาก แล้วยิ่งที่สำคัญอะ ลิงก์เนี้ยมันสามารถแบบบอกต่อแล้วมีรายได้ด้วย อ่า แล้วมันก็จะมีแบบสอง สองกลุ่ม ก็คือกลุ่มที่เอาไว้ใช้กิน กินใช้ในราคาประหยัดกับกลุ่มที่แบบกินใช้แล้วก็สามารถที่แบบสร้างรายได้ได้ เขาก็จะโฟกัสนะคะ ในส่วนของการสร้างรายได้ได้ประมาณนี้ แล้วก็ เอ่อ ใน ในบริษัทเขาก็จะมีกลุ่มนะคะ กลุ่มเทรนงานสอนงานฟรีนะทุกคน ฟรีเลยนะคะ ถ้าเกิดว่า เอ่อ จะเห็นเนาะ ไอ้ ในเฟซเราอะ เวลาแบบเราเลื่อน เราเลื่อนไทม์ไลน์ผ่านไปอะ มันก็จะมีแบบคอร์สนู่นคอร์สนี่เด้งมา เอ่อ ขั้นต่ำก็ สามพัน ห้าพัน แต่ที่เนี่ยคือ พอสมัครปุ๊บ เข้ามาเรียนรู้ฟรีก่อนได้เลย คุณจะทำหรือไม่ทำไม่เป็นไร คุณมาเรียนรู้ก่อน แล้วก็เอาความรู้นะคะ ในบริษัทอะไปต่อยอดธุรกิจของเพื่อนๆได้ด้วย อืม อันนี้คือเจ้าของบริษัทคือใจดีมาก ไม่หวงไม่กักอะไรเลย มีอะไรคือบอกหมดเลยทุกคน คือคุณกุมภาใจดีมากเลยนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกๆคนน่ะ ที่เข้ามาเจอ เอ่อ แอปพลิเคชัน Droprich อะ แล้วอยาก อยากให้ทุกคนอ่ะมามีรายได้ มา มากินใช้สินค้าที่มีแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นเกรดพรีเมียม แล้วราคาแบบเอื้อมถึงสุขภาพดีนะ สุขภาพดีกันทุกคน แล้วก็มีรายได้กันทุกครัวเรือน เออ อันนี้ก็คือปณิธานของเขาว่า อยากที่จะให้ทุกคนที่เข้ามานะคะ ที่มองเห็นโอกาสด้วยนะ นะคะ นั่นแหละ มาทำมาอะไรอย่างเงี้ย ก็มีรายได้กันนะคะ ก็ ของนกอะ นกก็อย่างที่นกบอกว่านกมีรายได้กับที่เนี่ย แค่นกอะช็อปสินค้าสามชิ้น ณ ตอนเนี้ย คนที่อยากจะมีลิงก์อะนะคะ ก็สามารถที่จะแบบ เอ่อ ทักแชทนกมาได้ แล้วก็ ขั้นแรกอะนกก็จะให้ทุกคนอะโหลดแอป แล้วก็สมัครฟรีก่อน แล้วก็เข้าไปเรียนในกลุ่ม อ่า ไปเรียน ไปเรียนก่อน แล้วก็ค่อยตัดสินใจว่าอยากจะทำกับที่นี่จริงๆไหม ถ้าอยากทำโอเค แล้วก็มาคุยกันมาวางแผนกัน ถ้าใครไม่อยากทำก็ไม่เป็นไร โหลดแอป แล้วก็เอาไว้ช้อปปิ้ง เอาไว้อย่างเงี้ย เขาเรียกว่าเอาไว้ช้อปปิ้ง เอาไว้ดูข้อมูลสินค้า หรือว่าเอาไว้เปรียบเทียบกับ เสินค้านะคะที่เป็นประเภทเดียวกัน เราก็ไปดูแบบส่วนผสม ingredient ต่างๆนะว่าราคาเท่านี้นะคะกับของยี่ห้ออื่นน่ะแล้วมันราคาเท่านี้ส่วนผสมอ่ะของเขาอ่ะมันได้เยอะได้น้อยมันต่างกันยังไง ซึ่งที่เนี่ยของบริษัท ดรอปริชอ่ะครั้งแรกอ่ะมันจะเห็นผลเลย สามวัน ห้าวัน เจ็ดวัน มันเป็นออร์แกนิกนะทุกคน มันเป็นแบบสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ อย่างที่นกกินอ่ะเป็นแบบ มันนกไม่ได้เอาตัวอย่างมานะคะ นกก็จะมีมีโพสต์ไว้ในในไทม์ไลน์เฟซนี่แหละนะคะ ก็จะของนกกินเอ่อบัลโลเซ่บัลโลเซ่จะเป็นเอ่อคอลลาเจนบำรุงผิวเป็นแบบเม็ด softgel เป็นรูปหัวใจนะคะ ก็จะเป็นสารสกัดนะคะนำเข้าจากประเทศเกาหลีและญี่ปุ่น แล้วก็สารสกัดของเขาอะเข้มข้นมากๆ สิบห้า ชนิด มันก็จะอัดแน่นนะคะ ในเม็ด softgel นั้นเลย สิบห้า ชนิดแล้วใครก็ตามที่ทานอะ หนึ่งเดือนแรกนะหนึ่งเดือนแรกให้ boost ไปเลยสามเม็ดสี่เม็ดคือ boost ไปเลยหนึ่งเดือนแรกแล้วทุกคนน่ะจะสัมผัสได้นะคะถึงผิวที่นุ่มลื่นชุ่มชื่นขึ้นอ่าสามวันห้าวันเนี่ยรู้เรื่องเลยทุกคนทำรีวิวแบบเก็บก่อนทานและหลังทานเอาไว้นะแล้วทุกคนเอามาเปรียบเทียบกันตาตาเปล่าอ่ะอาจจะมองไม่เห็นบางคนก็มองเห็นนะเออแต่บางคนอ่ะมองไม่เห็นมันต้องมันต้องถ่ายรูปแล้วก็เอามาแบบเอามาเทียบกันน่ะโอ้แล้วมันจะเห็นผลชัดเจนเลยว่าเฮ้ยมันขาวขึ้นมันออร่าขึ้นอ่าอย่างนกอ่ะก็มีคนที่บ้านแบบทักนกว่าเออผิวนกอ่ะมันมันผ่องขึ้นมันอะไรขึ้นแล้วรูขุมขนนกอ่ะมันกระชับแล้วที่สำคัญที่นกชอบมากๆอ่ะคอลลาเจนอันเนี้ย มันช่วยเรื่องสิวด้วยใช่ไหมเรื่องรูขุมขนเรื่องทำให้ผิวละเอียดขึ้นแล้วฝ้ากระจุดด่างดำช่วยได้ด้วยที่สำคัญคือนกอะเป็นคนตาโตแล้วตาลึกอย่างเงี้ยนอนดึกเรียนรู้ออนไลน์อะนอนดึกทานตัวเนี้ยไม่โทรมเลยทุกคน คือไม่โทรมคือเราก็ทานแบบ ไอ้แรกๆอะทานบูทบูทผิวอะสาม สามถึงสี่เม็ดนะณวันนี้ก็ยังทานอยู่วันละสองเม็ดถึงสามเม็ด ทั้งไม่ว่าจะก่อนนอนหรือว่าตื่นเช้าคืออยากให้ได้ผลเร็วๆอ่ะก็ทานตอนท้องว่าง ถ้า ใครนะคะมีปัญหาเกี่ยวกับเป็นแบบเอ้ยระคายเคืองตรงโรคกระเพาะเป็นกระเพาะอะไรอย่างเงี้ยให้ทานข้าวสักพักหนึ่งแล้วค่อยเราค่อยกินตัวนี้มันจะไม่ให้ไประคายเคืองไม่ให้เกิดอาการแบบ side effect แบบอ้วกหรืออะไรอย่างเงี้ยอ่าอันนี้ก็จะจะสำหรับคนที่เขาแบบเป็นเป็นระคายเคืองกับโรคกระเพาะหรือว่าเป็นอะไรในกระเพาะอาหารนะแต่สำหรับนกอะทานตอนท้องว่างก็ไม่มีผล <laughs> คือถึกมาก ทานตอนท้องว่างไม่มีผลอะไรเลยซึ่งพอเราทานตอนท้องว่างอะ ไอผิวของเราอะมันจะเขาเรียกว่ามันมันจะได้ผลเร็วอืมมันจะได้ผลเร็วแล้วแล้วพอทานไปอะ สักสามวันเจ็ดวันอะเราเราถ่ายของเราอะถ่ายผิวเราอะเออทั้งอัดคลิปวิดีโอหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วมาเทียบกันอะเออมันมันผ่องขึ้นมันอะไรขึ้นอันเนี้ยมันชัดเจนเดี๋ยวนกให้ดูทุกคน อันนี้พูดถึงเรื่องสินค้าในแอปพลิเคชัน Droprich ก่อนนะคะ คือนกเชื่อว่าทุกๆคนน่ะก็มีปัญหาผิวแหละ ปัญหาผิวสิวฝ้ากระทุกๆคนนกว่านกเชื่อว่ามี แต่ว่าเราจะทานผลิตภัณฑ์ตัวไหนล่ะที่มันตอบโจทย์ ซึ่งถ้าใครทานผลิตภัณฑ์แนวคอลลาเจนหรือว่า ไอในในแอปพลิเคชัน Droprich มันมีหลายหลายแบบคือแบบทั้งโฟมทั้งเซรั่มทั้งมาร์กหน้าใส ทั้ง ดูแลจุดซ่อนเร้น ดูแลเรื่อง จูชายอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมีหมดทุกคน แล้วก็มีอะไรอีกอะ มีเกี่ยวกับบำรุงดวงตานะคะ มีบำรุงดวงตา แล้วก็คอลลาเจนแบบชง ก็จะเน้นกระดูกผิวผมเล็บ แต่ตัวที่นกทานอ่ะจะเน้นผิว แล้วมันได้เรื่องข้อกระดูกด้วย เขาเรียกว่าอะไรนะ มันมันจะไปเสริมอ่ะ เสริมไอตัวเยื่อหุ้มกระดูกของข้อเราอ่ะ ทำให้ใครที่ปวดเข่าอ่ะ มันก็ อาการดีขึ้น แล้วยิ่งทานควบคู่กับโปรเจนพัทที่เป็นแบบคอลลาเจนแบบชงอ่ะ อันนั้นน่ะคือแบบใส่คือ เจ้าของบริษัทนกอะชื่อคุณกุมภาใช่ไหม เขาสั่ง โรงงานอะทำโดสสูงสุดเลย โดยโดยปกติอะตามท้องตลาดอะมันก็จะเป็นโดสกลางๆใช่ไหม เพราะว่า เขาเรียกว่า ต้นทุนในการผลิตอะมันสูง แต่บอสกุมภาเขาอยากให้ทุกคนที่มาใช้สินค้าในแอปพลิเคชัน Droprich อะ มาคือเอาแบบอันดีไปเลย คือทุกคนต้องได้ใช้ของดีอะ เขาก็เลยแบบว่าให้ให้ใส่โดสสูงสุดไปเลย แล้วมันเห็นผลจริงๆทุกคน ไอคนที่เขาเป็นแบบ เล็บอะเล็บที่เป็นออกแนวแบบว่ากุ้นกุ้นจุดจุดจุดจุนจุนอะแบบเขาเรียกอะไร เล็บกุ้นเล็บกุดอะพอทานไอตัวโปรเจนพัทอะมันงอกขึ้นมาทุกคน ผมก็แข็งแรงผิวใสผิวสวยแล้ว มีคุณคุณคุณปู่ท่านหนึ่งอะเรียกว่าเป็นคุณตาแล้วกันเนาะ ท่านน่ะเนาะนั่ง คือเหมือนจะเดินไม่ได้ด้วยด้วยด้วยตัวเองอะนะเดินไม่ได้ แต่พอลูกสาวอะซื้อโปรเจนพัทอะให้ให้คุณตาคนนี้ทานอะ แกเดินได้ด้วยตัวเองอะเออพูดแล้วขนลุกเดินได้ด้วยตัวเองแล้วนะจุดจุดนี้นั้นคือสินค้าไม่ไม่รู้ว่าดีไม่ดียังไงแต่มัน คือผลลัพธ์มันฟ้องอะทุกคนอืมไม่อยากให้เชื่อนะอยากให้แบบทุกคนเข้าไปดูรีวิวในบริษัทคือแบบมันเป็นกลุ่มสาธารณะทุกคนสามารถเข้าไปดูได้อืม อันนี้อันนี้เดี๋ยวนกจะให้ดู ตัวตัวอย่างนะรีวิว ทุกคนจะเห็นไหมถ้าเป็นแบบนี้ มันมันมันเป็นอันนี้เนาะทุกคนเป็นฟิลเตอร์เนาะ เนี่ยเดี๋ยวนกจะจะลงโพสต์ในในเพจให้อันนี้คือฝั่งที่ยังไม่ได้ทานนะผิวคล้ำมากนะคะ อันนี้คือทานปุ๊บหน้าใสหน้าผ่องคือสวยผ่องมาก อ่า อันนี้คือนกเองทุกคน คือจะเห็นคือฟิลเตอร์มันก็จะจะทำให้ให้มันเห็นชัดอยู่แล้วว่าเฮ้ยฝั่งเนี้ยมันแลดูคล้ำๆแต่ฝั่งเนี้ยพอทานปุ๊บอะหลังจากทานแล้วอะอย่างต่อเนื่องนะเออผิวมันผ่องขึ้นมันเนียนขึ้น อืมเนี่ยแหละทุกคนมันมันมีแบบคนที่ทานแล้วเอามารีวิวเนี่ยแล้วก็จะมีเอ่อไฟเบอร์นะคะที่ ที่ทานนะ เนี่ยหกสิบวันทุกคนลดไปสิบแปดกิโลนี่ไฟเบอร์ของบริษัท สามารถเข้าไปช็อปเองได้ครั้งแรกราคาราคาลูกค้านะใครอยากได้ผลลัพธ์ที่เยอะก็ไปสั่งตัวที่แบบเออ เขาเรียกนะเป็นตัวแถมเยอะอ่ะอูนั่นแหละสามแถมเจ็ดอย่างเงี้ยทุกคนเนี่ยเฉลี่ยแล้วคือแบบราคามันจะถูกลงมากๆเนี่ยค่ะแล้วผลลัพธ์อ่ะทุกคน ผลลัพธ์คือ คือมันคุ้มค่ามากๆดูสิ ทานสองเดือนนะทุกคน เนี่ยลดไปสิบแปดโลอ่ะทุกคนทุกคนว่ามัน work ไหมอ่ะ เนี่ยแบบ อันนี้คือผลิตภัณฑ์ในในบริษัทนะ เออแล้วตัวเนี้ยนกก็นกก็ทานหมดแล้วแล้วก็ตอนนี้กำลังรอสินค้าเดี๋ยวถ้าได้สินค้าแล้วอ่ะเดี๋ยวนกเอามารีเอามาแบบว่าเปิดกล่องนะเปิดกล่องแบบไลฟ์เปิดกล่องให้ทุกคน นะ อ่า ก็ประมาณนี้ทุกคนจริงๆมันมีเยอะนกนกน่าจะลบออกไปแล้วนะคะแล้วก็เนี่ย ตัวบัลโลเซ่บัลโลเซ่จะเป็นอย่างนี้ เนี่ยเป็นขวดแก้วแบบเนี้ยทุกคนน่ารักมาก เนี่ย อ่าเป็นแบบนี้ นะเป็นเม็ด softgel ทุกคน เป็นเม็ดแบบนี้เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู นี่เป็นเม็ดรูปหัวใจแบบนี้เลยทานง่ายแล้วไอ้ตัวเห็นสีชมพูคือเปลือกของมันอะทำจากเจลาตินผักนะเป็นออร์แกนิกแล้วข้างในมีมีเขาเรียกว่าสารสกัดที่เป็นแบบเป็นของเหลวอะที่เป็นแบบว่าสารสกัดสิบห้าชนิดเป็นของเหลวอยู่ข้างในอะพอมันเข้าไปในท้องเราอะ คือมันระบบย่อยของเรามันก็จะทำให้ร่างกายเราดูดซึมได้ทันทีซึ่งมันเลยทำให้แบบได้ผลไวไงทุกคน เนี่ย อันนี้คือคือคนนี้เขาเขาทาน ตอนแรกอะตอนแรกคือหน้าแบบเป็นฝ้าพอทานทานไปประมาณ สามถึงสี่ กระปุกอะสี่ขวดอะหน้าใสฝ้าหาย อันนี้คือคนที่ทานจริงมารีวิวให้เลยนะแล้วเขาก็ขอบคุณสินค้าในบริษัทมากๆเลยเพราะว่าทานมาหลายตัวเราก็ไม่เห็นผลนะทุกคน เนี่ย เนี่ย เนี่ยเห็นไหม อันนี้คือคนนี้ทานหนึ่งสัปดาห์ คือคืออันนี้คือฝ้านะทุกคน แต่พอทานปุ๊บคือคือเนียนมากเห็นไหมมีฝ้า กับกับหายไปแล้ว คือถ้าไม่หายมันจาง คือมันต้องดูที่ไอ้ฝ้าด้วยที่ว่าเฮ้ยมันมันฝังลึกอะไรเยอะไหมนะคะ แต่ถ้าทานตัวตัวบัลโลเซ่กับตัวโปรเจนพัทช่วยกันอะเออนั่นแหละผิวจะสวยจะใสมากๆ อันเนี้ยพอแล้วพอแบบพอเราใช้ดีแล้วบอกต่อใช่ไหมอ่าเราอ่ะจะมีลิงก์สร้างรายได้ ลิงก์สร้างรายได้อ่ะมันอยู่กับเราไปตลอดชีวิต แล้วก็เป็นมรดกให้กับลูกให้กับหลานเราได้ด้วยสมมติเราไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้ไปไปแล้ว คือแบบไปจากโลกนี้แล้ว ลิงก์เนี้ยมันมันส่งต่อให้ลูกเราได้ เพราะว่าบางทีอ่ะ ไม่ต้องบางทีสิณตอนเนี้ยเรามีลูกค้าหรือมี partner ของเราอยู่ในแอปพลิเคชัน ซึ่งมันมาจากลิงก์ของเราใช่ไหมเพื่อนๆ มันมาจากลิงก์ของเราอะเราสะสม user สะสมลูกค้าในแอปพลิเคชันมาที่มาจากลิงก์เรา ก็ประมาณหลักพันหลักหมื่นหลักแสน ถ้าเราทำไปโดยไม่หยุดนะ นั่นแหละ แล้วมันเกิดการแบบช้อปปิ้งกันน่ะ มันเกิดการช้อปปิ้งเงินมันจะเด้งเข้ามาหาเราโดยอัตโนมัติ เพราะว่าระบบบริษัทอ่ะเขาจะเซต ส่วนแบ่งการตลาดให้กับให้กับใครก็ตามที่มาเป็นนักโปรโมทแอปพลิเคชัน Droprich อ่ะ เออเขาเซตค่าไว้หมดแล้วว่าเฮ้ยโค้ดนี้นะ ใครใครใครเอ่อใครเป็นคนเชิญลูกค้าคนนี้มาอ่ะสมมตินกนกเชิญ เฮ้ยเขาสั่งนะ คนเนี้ยคนที่ที่แนะนำอ่ะ เออได้ส่วนแบ่งการตลาด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะอ่ะก็เด้งเข้าหาคนนี้ เขาสั่งซื้อรอบที่สองอ้าว ก็มาจากโค้ดนกอีก อ่ะ นกได้ ทีเนี้ย คนที่ ช็อปอะแล้วมันมันใช้ดีแล้วบอกต่ออะเขามีลิงก์ ก็มาปรึกษากับนกว่าเฮ้ยเราทำยังไง เอาเราก็แนะนำขั้นตอนตาม step ของนกที่นกทำแล้วนกมีรายได้ให้ให้เขาฟังแล้วเขาก็ทำเป็น แล้วทีเนี้ยในทีมเราอะก็จะมีแต่คนมีรายได้ เพราะว่าเราเข้าระบบบริษัท คือใครก็ตามอะที่ไม่เคยทำไม่มีประสบการณ์อะ ก็สามารถเข้ามาทำในนี้ได้ เพราะว่าที่เนี่ยมันมีระบบช่วย support มันมีระบบช่วย support ซึ่ง ตอนนี้มันมีทั้งเด็กอายุ สิบแปด ปีจนถึงวัย แปดสิบอะทุกคน บางคนก็มาจากชาวไร่ชาวสวน แล้วก็บางคนมาจากแบบคนเก็บขยะอะเออ แล้วตอนนี้คือแบบมันก็มีผลลัพธ์ที่มันเห็นชัดมากๆเนี่ยเดี๋ยวน้องให้ทุกคนดู ในแอปพลิเคชันหน้าตาแอปจะเป็นแบบนี้ทุกคน หน้าตาแอปจะเป็นแบบนี้ทุกคนสามารถ search ได้นะ D R O P R I C H นะคะ Droprich ไป search ในเอ่อ Play Store Google Store แล้วก็ Huawei Gallery นะ search ได้ รับประกันว่าที่เนี่ยไม่ใช่แบบผิดกฎหมายหรือว่าเป็นขายตรงลูกโซ่อะไรไม่ใช่เราอะ จดทะเบียนนะคะ บริษัทถูกต้องตามกฎหมายทำทุกอย่าง ส่งภาษีให้กับเพื่อนๆนะคะ มีใบทวิห้าสิบนะคะ ใบทวิห้าสิบก็เหมือนเป็นแบบ เฮ้ย คุณมีรายได้ยังไง อ่าเราก็มีแหล่งข้อมูลแล้ว เฮ้ย บริษัทเนี้ยจ่าย อ่า เราก็สามารถเอาไปออกรถออกบ้านได้ อ่า มีที่มาของรายได้นั่นเอง นะคะ บริษัทเขาส่งภาษีให้เรา อันนี้คือใบจดทะเบียนพาณิชย์ เนี่ย เอกสารราชการสามารถตรวจเช็คและตรวจสอบได้นะคะ ใบจดทะเบียนพาณิชย์เนี่ย ใบจดทะเบียนบริษัท ทุกคนเห็นไหม มันอาจจะกลับด้านนิดนึงนะ แล้วก็อันนี้คือแบบ อ่ะ อันนี้ใบจดทะเบียนภาษี เนี่ยทุกคน ใครก็ตามที่มาทำที่เนี่ยคือบริษัทเขาจัดการให้ทุกอย่างเลย จ่ายภาษีภาษี ส่วนใหญ่พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นกไม่ได้ไม่ได้แบบจะว่าใครนะ แต่ส่วนใหญ่อะเขาไม่ได้ไม่ได้จ่ายภาษีไง แล้วมันจะโดนเก็บย้อนหลังหรือเปล่า อันนี้นกไม่รู้ <laughs> เออ แต่ที่เนี่ยทำถูกต้องตามกฎหมายทุกๆอย่างเลยอะพอเรามีแอปแล้วเรานะคะก็ก็ใส่โค้ดนะคะ ก็สามารถที่จะดูที่ที่หน้า หน้าเฟซของนกได้นะทุกคนนะคะ หรือใครยังไม่รู้โค้ดของนกอะนะ ก็ทักนกได้อ่าเอาโค้ดนกอะเพื่อที่จะได้รับคูปองสามร้อยบาทด้วยไงทุกคน แล้วก็อ่าอันนี้เดี๋ยวนกให้ดู แอป Droprich เนี่ย อันนี้คือ อันนี้คือรายได้ของนกนะกำไรล้วนๆนะที่เนี่ยไม่สต็อกนะทุกคน บริษัทเขาสต็อกให้เรานะทุกคน เนี่ยอันนี้คือนกแค่ช็อปสินค้ามากินอ่ะสามชิ้นเนี่ยนกได้กำไรจากที่เนี่ยไปสองแสนกว่าบาท ซึ่งนกทำวันละ สองสาม ชั่วโมงหรือว่างปุ๊บนกทำเลยเพราะนกก็ชอบอยู่แล้วเนาะในการบอกต่อผู้คนอะไรอย่างเงี้ยแล้วนกก็เลี้ยงลูกแล้วนกก็ทำไปด้วย ไม่ต้องสต็อกมันก็หวานหมูสิทุกคนไม่ต้องไปแพ็คของส่งของให้หัวฟูเออนกชอบมากๆ แค่โปรโมทแอปพลิเคชันนี้คือสบายมากๆ คือแบบใครไม่ทำหรอเออไม่เป็นไรก็มาก็มาเป็นสมาชิก มาเป็นแบบสมาชิกในแอปนี้ได้เอาไปช็อปเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่เออเผื่อแบบมีสินค้าถูกใจก็ค่อยมาช้อปปิ้งกัน ถ้าใครอยากจะมีรายได้อะก็เข้ามาคุยกัน แค่นี้เอง ใครไม่ทำไม่เป็นไรก็ยังเป็นเพื่อนกันได้อยู่ อันนี้แต่เรามาบอกโอกาสไง ถ้าเกิดใครที่แบบอยากที่จะมีรายได้แต่ไม่รู้จะทำอะไร ไม่อยากลงทุนไม่อยากอะไรอย่างเงี้ย คุณก็มาดูที่ Droprich ก่อนสมัครฟรีนะคะ โหลดฟรี เข้าไปฟังฟรี แล้วเข้าใจนะคะ แล้วอยากทำก็ค่อยมาปรึกษานก เนี่ย เนี่ยอันนี้คือรายได้เขาพอสมัครปุ๊บอะไรอย่างเงี้ย พอซื้อสินค้ามันจะมีโค้ด ไอ ดี เนี่ยโค้ด ไอ ดี ก็เหมือนกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เอาเขาอ่ะจะจ่ายเงินให้เราผ่านลิงก์นี้ อืม อันนี้นะคะ พอพอกดเข้าไปตรง cash อะทุกคนเนี่ย ตรง cash ตรงเนี้ย เนี่ย กดเข้าไปนะคะ เราก็จะไปดูว่าว่าอ่าเขาเรียกนะ ยอดยอดเงินอะมันจะเด้ง เนี่ย มันจะเด้งแบบเนี้ยทุกคนเห็นไหมบวกสี่สิบบวกร้อยกว่าเนี่ย เนี่ยแล้วนกก็ถอนมาหลักหมื่น อันนี้คือทำจริงได้จริงนะทุกคน ก็ยังมีคนมาถามว่าเฮ้ยนกได้จริงไหม ได้จริง ก็นกก็เพิ่งไปถอนมา แล้วก็ถอนมาสองแสนแล้วทุกคน แต่นกก็ไม่ได้เอาเงินไปไปทำอะไรอย่างอื่น นกก็เอามาต่อยอดธุรกิจ เพราะว่าบอสเขาจะสอนนะ บอสกุมภาจะสอนนะคะ ให้เราแบบทำทำยังไงให้ให้ธุรกิจเราเติบโตเนาะ นี่เห็นไหม รายได้มันจะได้แบบนี้เลยทุกคน เนี่ย รายได้จะได้แบบนี้ อ่า แล้วยิ่งมี user เยอะคนเยอะนะ ก็เขาก็จะช้อปปิ้งกันนะคะ โดยที่เราไม่รู้ว่าใครช้อปปิ้งก็แต่ว่าเงินมันเด้งหาเราเท่านั้นน่ะ เออ เราก็ทำทุกๆวัน ประมาณนี้ทุกคน นี่สินค้า พอกด พอกดไปหน้าแรกใช่ไหมทุกคน เนี่ย มันก็จะมีสินค้าแบบนี้ ประมาณ ห้าสิบหกสิบ แบรนด์ มีตั้งแต่หัวจดเท้ายาสระผม เซรั่มนะคะ แล้วก็เขาจะเน้นให้เรามีความรู้ด้วย ก็จะมีหนังสือเรียนนะคะ หนังสือใน ในบริษัทนะคะ ประมาณ ห้าถึงหก เจ็ด เล่มอะนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปแบบว่าซื้อแล้วก็เอามาหาอ่านกันเพื่อเพิ่มความรู้ให้กับทุกๆคน อ่า เนี่ยนี่คือแบบสินค้านะทุกคน เขาจะมีหมวดโปรโมชั่นด้วย เนี่ย ใครก็ตามที่ช็อปในครั้งแรกแล้วอะครั้งถัดๆไปแล้วก็ตลอดชีพจะได้ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในแอปสินค้า เอ้ย ในแอปช้อปปิ้ง Droprich อะนะคะ เนี่ย เนี่ยทุกคน เนี่ย คิว อาร์ code เนี่ยค่ะ สามารถ สามารถแคปแล้วไปสแกนนะคะ สแกนสมัครได้เลยเหมือนกันนะทุกคน เนี่ย พอทุกคนโหลดแอปใช่ไหม พอทุกคนโหลดแอปอะ น่ะ พอโหลดแอปปุ๊บ ทุกคนแคป แคปตรงไอ้ คิว อาร์ code ของนกใช่ไหม แป๊บหนึ่งทุกคน เนี่ย แล้วทุกคนกด กด พอเข้า พอเข้าแอปอะ แล้วกดมาตรงบัญชีใช่ไหม กดมาตรงบัญชีแล้วทุกคนจะเห็นมันขึ้นแบบนี้ ทุกคนก็ไปที่สแกน คิว อาร์ code ก็ได้ สแกนตรงเนี้ย เนี่ย เนี่ย มันก็จะสแกน สแกนโค้ดปุ๊บ มันก็จะขึ้นรหัสโค้ด ไอ ดี เลยทุกคน รหัสโค้ดของนกอะ่ะ เออ นั่นแหละ หรือจะ จะสมัครผ่านเฟซผ่าน ไลน์ นะคะ ผ่าน อ่า Apple ไอ ดี ได้นะคะ ก็วันนี้มาประมาณนี้แหละทุกคน ถ้าใครเห็นโอกาสนะ ก็ไปโหลดแอป พอโหลดแอปปุ๊บนะคะ อ่า ทักหานกก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่รหัสโค้ด ไอ ดี นะคะ เดี๋ยวนกจะแนะนำให้ แล้วก็เดี๋ยวนกก็จะเชิญเข้ากลุ่มบริษัทนะคะ ไปฟังนะคะ รายละเอียดนะคะ การสร้างรายได้กับที่นี่ แล้วก็กำไรที่คุณจะได้รับจากที่นี่ ประมาณชั่วโมงไม่เกินสองชั่วโมง แล้วก็จะมีคนที่มีรายได้อะมาแบ่งปันด้วยว่า เฮ้ย เขามีความคิดยังไง ทำไมถึงมาทำ Droprich นะ แล้วเขามีรายได้อะ คือฟาดไปเท่าไหร่แล้ว <laughs> จากการที่แบบบอกต่ออย่างเดียวนะทุกคน อย่างที่บอกแหละว่าใครเจอโอกาสแล้วอะคว้าก่อนก็มีสิทธิ์นะคะ จะมีรายได้ก่อน เรียนรู้ก่อนก็มีรายได้ก่อนอยู่แล้วนะคะ นกเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยทำ ทำไม่เป็นนะคะ แต่เรารู้ไงว่าที่เนี่ยมันไม่มีโง่ไม่มีอะไรอะแต่มันมีแค่รู้กับไม่รู้ ถ้าเราได้เรียนรู้กับเจ้าของระบบโดยตรง แล้วเรามีความรู้ทุกๆวันน่ะ ลิงก์เนี้ยมันสามารถทำรายได้ให้คุณน่ะ หลักพัน หลักหมื่น ต่อวัน แล้วไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอ่ะเออทุกคนว่าคุ้มไหม นกว่าคุ้มนะ เพราะว่านกช็อปสามชิ้นนะเอามากินน่ะ เนี่ยได้หกหลักละได้สองแสนแล้ว ไม่ได้สต็อกด้วย <laughs> บริษัทสต็อกให้ ก็ไปแล้วค่ะทุกคน มีอะไรก็สามารถที่จะแบบ คอมเมนต์นะคะ ทักแชทนกได้นะ ไปแล้วค่ะทุกคนก็ใครนะคะที่สนใจก็สามารถที่จะทักได้ นกก็สนกก็ยินดีแบ่งปันนะคะ ยินดีค่ะทุกคนไปแล้วค่ะ กดตรงไหนทุกคน <laughs> เดี๋ยวนะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะสำหรับ